อันนี้เป็นมะกอฮอลแลนด์นะคะ ดกมาก นี่นะคะมะกอ ต้นนึงไม่ต้องพูดถึงเลย นี่นะคะ มะเขือเทศแตกนะคะนี่ สวยๆอันนี้ก็เป็นพริกธรรมชาติที่เขาไม่ได้ฉีดยานะคะปลอดสารพิษ นี่นะคะ พริกเขาเรียกพริกอะไรนะ พริกส้มเนาะอันนี้ก็เป็นพริกส้มนะคะนี่ เม็ดกำลังสวยเลย โอ้ยดกมากนี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู หอมกับผักชี นี่นะคะโอ้โหพริก นี่นะคะพริกพริกพริก อ๋อไว้แนวด้วยไง นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู กล้วยเขานะนี่ กล้วยกำลังเป็นเครือเลย กล้วยหอม นี่เขาก็ทำ อันนั้นก็ผักชีเราสามารถแบบว่าล้างตรงบ่อได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีบ่ออยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นป่าผักชีอันนี้ผักชีที่ต้นเขาแก่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะเป็นดอก อันนี้ก็ผักชีที่เป็นดอกแล้วเนี่ย ที่มันแก่แล้วนะคะแต่จิ้มน้ำพริกอร่อยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหอมกับพริกเหมือนเดิมเขาจะปลูกแซมกันเอาไว้พอหอมถอนแล้วก็พริกก็ใหญ่พอดีอันนี้มันเป็นพริกอีก แนวนึงไม่ใช่พริกส้มนะคะเนี่ย ไม่รู้พริกอะไรนะคะแต่เยอะมาก นี่นะกำลังงามเขียวเลย แล้วก็ปลูกกล้วยแซมมาไว้นะคะนี่ เป็นสวน ผสมผสานเนาะ ก็จะติดอยู่ติดฟาร์มไก่นะคะตรงนี้ ก็จะมีหอมต้นหอมแล้วก็ ผักชี อันนี้ก็คือผักชีที่ต้นเขาใหญ่แล้วเนาะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนเขาก็จะเอาไว้พันบางคนก็จะเอาไปเด็ดกินกับน้ำพริกอร่อยมากบอกไว้เลย ก็เป็นพริกงามๆนะกำลังเป็นดอกนะคะพริก นี่นะคะ พริกโอ้โหต้นเขียวมาก เป็นสวนผสมผสานเนาะที่โคราชเขาจะทำกันแบบนี้นะคะนี่ พริกแล้วก็ต้นหอม เขาจะเรียกว่าหอมแบ่งหอมขาวนะคะ มีหอมขาวกับหอมแดงอันนี้คือหอมแบ่งนะคะหอมแบ่งจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็หอมแดงก็จะเป็นเนี่ยหัวเขาจะสีแดงๆนี่ก็จะแตกต่างกันกะ มันก็จะเป็นสีขาวกับสีแดงนะคะ นี่เนาะประมาณนี้เลย ทางนู้นก็เป็นคลื่นช่ายนะคะตั้งฉายนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งกล้วยก็กำลังงามนะคะ อันที่ออกลูกเขาก็จะห่อเอาไว้ ก็จะมีบ่อก็จะเป็นผักบุ้งอย่างนี้นะคะ นี่ กล้วย แล้วก็ นี่นะคะกล้วย อุ้ยดูกล้วยเขานะคะอุ้ยงามจริง อุ้ยหวีใหญ่มาก สวนผสมผสาน ก็มีกล้วยไข่กล้วย หลายๆกล้วยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็พริก นี่แต่ว่าผักบุ้งใหญ่ไม่ทันนะคะ ผักบุ้งเพิ่งงอก แล้วก็จะมี ในนี้ก็ผักบุ้งเหมือนเดิม อุ้ย ฮะ อ๋อ นี่นะคะ ทำผักทำอะไรอยู่นี่กัน
ถามว่าพอไหมเหมือนกันไปพอไหม เออกำลังช่าง
อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะนี่ ขึ้นช่าย ทำตรงบ่อเลยนะคะ อันนี้เขาก็ปลูกฟักทองด้วย ปลูกฟักทอง ฟักทอง กำลังเป็นลูก ต้นเขากำลังเป็นดอก เขาก็จะผูกโยงแบบนี้ พริกกระดกดก พริก
ที่แรกเขา
ปลา ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ หนึ่งตัว คนตก อันนี้ก็บ่อผสมผสาน เป็นสวนผสมผสานเนาะแล้วก็ จะมีพวกปลานิลปลาช่อน แล้วก็ ปลาทับทิมนะคะเขาก็เอามาปล่อยเนาะว้าย นี่นะคะ มันมีตัวใหญ่แต่ตกได้ตัวเล็กนะคะ
ปีใหม่
โอ้ไม่ทันดอกหนูว่า
ไม่ทันหรอก
มันยังต้นเล็กอยู่เลย ปีใหม่กล้วย มีถั่วมี พริก มีกล้วย โอ้กล้วยเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องห่อเนาะ อันนี้ ผสมผสาน นี่ไงตั้งฉ่ายเขา อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งอันนี้ก็จะมีพริก ตั้งฉ่ายแล้วก็มะเขือเทศนี่นะโอ้มะเขือเทศแตกหมดเลย โดนน้ำนะคะเขาบอกว่าถ้าโดนน้ำมันจะแตกนี่ ตั้งฉ่ายนะคะ ตั้งฉ่ายผักชี ผักชีฝรั่ง อันนี้ก็อีกที่นึงนะคะ ก็จะมีหลายที่เนาะอันนี้ก็ที่เขาถอนไปทำทุกวันนะคะอันนี้ต้นใหญ่ นี่หูยต้นเบลอเลยอ่ะ หู
ก็มีในถุงมือแล้วใส่มะเขือเทศ
นี่นะคะ
ไม่มีจริง
ขึ้นช่าย
ยกจริง
เนี่ยลูกแตก
ขึ้นช่ายอ๋อมันอยู่ใกล้ไอ้นี้ โรงไอ้นี้
ก็นั่นแหละฟาร์มไก่อะ
โอ้ฟาร์มไก่อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่อยู่ตรงนี้ฟาร์มไก่ ป่ากล้วยอันนี้กล้วยเขาห่อแบบนี้นะครับสมัยนี้ เขาจะห่อไหนอะลูก
น้อยเนี่ยมาถ่ายตรงนี้ดิเอ้ยจะถอนพักเนี่ย
นี่